กว่าความจริงจะถูกเปิดเผย เจ้าหญิงมินพายุก็คงทำกรรมมากกว่าเดิม หรือไม่นะ พวกเราคงประสาทเสียตายไปก่อน
หากเป็นเช่นนั้นจริง ก็คงต้องถือว่า เป็นเรื่องของเวรกรรม
ลุงทุนจีพูดแบบนี้ ผมก็หมดหวังสิครับ
พุทธศาสนาถึงได้บอกว่า อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกัน เพราะถ้าหากว่าถึงวันที่เจ้ากรรมนายเวรเขาจะมาเอาคืน ยังไง เราก็ดิ้นไม่หลุด หนีไม่พ้น
เชื่อในหลักนะ ใส่สร้อยที่ลุงทุนจีให้มา
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมอติน แอนโทนีจับไว้เลย
นิ่ง ๆ ไว้
คุณมิตยา โอ๊ย โอ๊ย
หมายความว่า เจ้าหญิงมินพายู คือเจ้ากรรมนายเวรของพวกเราทุกคนใช่ไหมครับ มันเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อพวกเราทุกคนมีแต่ความปรารถนาดีต่อเขา
ทุกการกระทำของเรา จะกระทำด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม หากเป็นการทำร้ายเขา เราก็ต้องชดใช้เขาคืน
เอละล่ะครับ ผมสังหรณ์ใจว่า เอละจะไม่ปลอดภัยครับ
เดี๋ยวก็ขาดอากาศหายใจตายกันพอดี เจ้าหญิง เจ้าหญิงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เจ้าหญิงจะปล่อยให้ฉันตายแบบนี้ไม่ได้นะ
เอละไม่รับสายเลย ไอเดาว่า เอละน่าจะไปตามหาเลเลยาที่บ้านองสุรีหมอ หมออยู่บ้านดีกว่า เดี๋ยวผมไปเอง ผมเป็นห่วง กลัวว่าเจ้าหญิงมินพยูจะมายุ่งกับหมอ พาหมอตินเข้าบ้านเถอะครับ
ไม่ครับ ผมไปด้วยครับ ผมไม่ห่วงเอละ
ลูกกำลังจะตาขาดนะ ตินเทพ
ไม่ต้องเป็นห่วง ผมรักเอละ ไม่ต่างกับที่หมอรัก แต่ถ้าหมอเป็นห่วง ผมขอ พระปางสมาธิ ยังน้อยถ้ามันเกิดอะไรขึ้น พระจะได้คุ้มครองผมกับเอละไง
ถอดให้แอนโทนีไปเถอะลูก
ครับ
ถ้าลูกรักพ่อ ต้องขึ้นบ้านกับพ่อ ให้แอนโทนีไปตามเอลาเอง
แอนโทนี ผมฝากเอลาด้วยนะ
ฉันเชื่อว่าพวกเราทุกคน กำลังหาทางช่วยเจ้าหญิงอยู่
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือย้ำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี